โย่คนดูผม Permkung นะ วันนี้จะมาจัดอันดับกองกลางที่ผมคิดว่าดีที่สุด
ใน inazumaeleven
ทั้งหมด 6 อันดับด้วยกันนะครับผม ผู้เล่นที่ผมนำมาก็จะมีประมาณนี้นะครับผม จะเป็น ตัวเต็งของแต่ละภาคนะครับผมเลือกมา 2 คน นะครับผมเป็นที่เป็นกองกลางนะ มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะนับ1ถึง10แล้วกันนะครับผมว่าจะไปตกที่ตัวละครไหนผมจะเลือกตัวละครนั้นนะ ได้เป็นชินโดทาคุโตะคนแรกแล้วกันนะครับผม อ่ะ ชินโดทาคุโตะเนี่ย ผมให้เป็น อันดับที่ 5 ก่อนเลยนะครับผมเป็นกองกลางที่เด่นเรื่องบัญชาการทีมนะครับผมแล้วก็เป็นกองกลางที่มีลูกยิงค่อนข้างที่จะรุนแรง นะครับผมมีร่างอวตารมีโซมีติดอาวุธนะครับผมแล้วก็มีมิกซี่แม็กและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือการที่เขาลงไปเป็นกองกลางตัวรับผมว่าเขาทำได้ดีมากๆนะครับผม ในภาคกาแล็กซี่เนี่ยคือเขาลงไปเล่นเป็นตัวรับ ในช่วงที่แบบ มือประตูยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับผมว่า ชินโดทาคุโตะเนี่ยทำได้ดีมากๆแล้วนะครับผมแต่ว่ายังมีตัวอื่นที่ ผมว่าในเซตเนี่ยผมว่ายังมีตัวอื่นที่เก่งกว่าเขานะครับผม
ให้เขาอยู่อันดับ 5 ไปก่อนแล้วกันนะครับ
ตัวต่อไปอ่ะเดี๋ยวผมจะ เลือกแล้วนะครับผมขอนับ1ถึง15แล้วกัน เป็นโนซากะยูมะนะครับผม ตัวนี้เนี่ยคือแบบไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าโกงนะครับผมโกงชิบหายนะครับผมขอให้อยู่อันดับ3ก่อนเลยอ่ะ ไม่นับเรื่องความโกงนะคือเขาเป็นผู้บัญชาการทีมเหมือนกันนะครับผม เป็นผู้การ <laughs> เป็นผู้บัญชาการทีมที่ผมว่า ดีที่สุดเกือบในเรื่องแล้วนะครับผมกลยุทธ์ไม้ตายกิจโอเมก้าเนี่ยคือโกงชิบหายนะผมมีท่ายิงที่ ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่เหมือนกันนะแต่ที่โกงจริงเนี่ยคือกิจโอเมก้าเรียกออกมาใช้เนี่ยคู่แข่งแตกกระเจิงหมดเลยนะ แล้วก็ คือเขาแบบไว้ใจได้นะโนสกะยูมะเนี่ยคือไว้ใจได้เลยนะผมเป็นรองกัปตันของ inazuma เจแปนด้วย นะครับผมคือแบบถ้ามีเขาอยู่ในทีม inazuma เจแปนเนี่ยผมว่า inazuma เจแปนเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากเลยนะผมขอให้เขาอยู่อันดับ3แล้วกันนะ
ตัวแบกอ่ะ
ตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบนะต่อไป โอเค ขออนุญาตนับ1ถึง20ไป อินาโมริอาซึโตะคนนี้ ผมว่าค่อนข้างที่จะโกงนะมีโกงเหมือนกันนะครับผม อันดับ4เอาจริงๆเนี่ยผมว่า inazuma เจแปนไม่ต้องมีเขาก็ได้นะแต่ความสามารถเขาก็ของจริงนั่นแหละครับผมคือแบบเลี้ยงบอลหลบโกก็ทำมาแล้วนะครับผมเลี้ยงบอลจุดเด่นก็คือคล้ายๆกับเทนมะนะผมคือการเลี้ยงบอลแล้วก็ลูกยิงของค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะคือแบบมันโดนตัวอื่นกบนะครับผมอย่างเช่นแบบเอนโดสายปลุกใจโนโซกะบัญชาการทีมอย่างเงี้ย อิจิโฮชิวิดคอคือแบบ ไม่ต้องการ อินาโมริอาซึโตะก็ได้แต่ว่าความสามารถเขาก็ของจริงนะครับแล้วก็เป็นพ่ายตายของ inazuma Japan ด้วยนะผมเอนโดบอกเนี่ย ต่อไปโอเค ต่อไปนับ1ถึง8แล้วกัน อิจิโนเซะคาซึยะ ผมว่าเขาเก่งนะจริงๆเก่งนะผม อาการป่วยน่าจะหายแล้วใช่ไหม ความสุดยอดของเขาระดับโลกนะครับผม แต่ว่า ตัวอื่นเนี่ยอาจจะแบบไปทำได้ดีกว่าเขานะ รับตัวแทนอเมริกาก็ไม่ใช่ว่ากากๆนะผมเก่งนะผมแต่ว่า ตัวอื่นเนี่ยทำได้ดีกว่าเขานะ <laughs> ฉายาพ่อมดแห่งสนามก็ไม่ธรรมดา อันดับ6ก็ไม่ใช่ไม่เก่งนะผมแต่ว่า ตัวอื่นที่อยู่อันดับสูงขึ้นเนี่ยเก่งกว่าเขานะอ่ะ ตัวต่อไปนับ1ถึงเท่าไหร่ดีอ่ะเอาเรียวๆนะ อันนี้เรียวๆเลยนะนับ1ถึง7ละกัน
ปีเลยครับผมมาแล้วผมคิโดยูโตะนะ
กองกลาง สุดยอดกองกลางอะ เป็นสุดยอดกองกลางครับผมความฉลาดอันดับหนึ่งของเรื่อง
มีลูกยิงเป็นท่าประสานที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะครับผม
แน่นอนครับผมกองกลางที่มีประโยชน์ที่สุด ถ้า inazuma Japan ไม่มีคิโดนะ ไม่สามารถเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้นะครับผม บอกแค่นี้เลย ซึ่งเก่งขนาดนี้เนี่ยก็เอาอันดับ2ไปเลยแล้วกันนะครับผม คือไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคือแบบความสามารถของเขาก็แบบสุดยอด อ่ะแล้วเราก็มาถึงคนสุดท้ายกันแล้วนะครับผมคือแบบ วันนี้ผมไม่ได้อวยนะ ลองคิดดูดีๆนะผมสำหรับมัตสึคาเซเทนมะ กองกลางระดับพระเจ้าผมไม่ได้อวย ลองคิดดูนะครับผมว่า inazuma Japan เนี่ย ไปเล่นระดับโลกใช่ไหมแต่เทนมะเนี่ย ไปเล่นระดับกาแล็กซี่ความสามารถก็คือแบบครบเครื่องนะครับผมมีความเร็ว แล้วก็มี ไอ้ร่างอวตารติดอาวุธมิกซี่แม็กโซมีหมด นะครับผม ความเร็วของเขาคือ ไวมากๆเทนมานี่คือแบบหนึ่งหนึ่งกับพี่แกไม่ได้เลยนะคือเขาถนัดเลี้ยงบอลนะลูกยิงรุนแรงนะครับผม ลูกยิงแรงมากๆไม่แพ้กองหน้าเลยนะครับผม แล้วก็เป็นมือประตูได้ด้วยนะผมไอ้ทัดเทวา W ของเขานะผมลองคิดตามดูนะผมแล้วก็เทนมาเนี่ยเอาอันดับหนึ่งไปเลยนะผมของกองกลาง และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมคือ มันยังมีอีกหลายตัวนะผมที่ผมคิดว่ามีความสามารถมากนะครับแต่ว่า ผมคัดมาเลือกมาแค่2ตัวของแต่ละภาคเท่านั้นนะครับผมภาคแรกจะเป็นภาคของเอนโดนะครับผม ภาคที่2จะเป็นภาคของเทนมะ ภาคที่3จะเป็นภาคของอาซึโตะ นะครับผม มันมีแบบหลายตัวมากเลยที่ผมแบบ ไม่ได้เลือกมาที่มีความสามารถมากอย่างเช่นแบบ ในภาคโอริออนเนี่ยก็จะมีแบบ พวกอะไรอะฮิคารุนะครับผมฟอยคิริคานันนะครับผม คาริโออะไรเงี้ยผมก็ คัดมาแล้วนะครับผมเป็นพวกเจ้าตัวละครพวกนี้แหละ ที่ผมคิดว่าน่าจะเก่งที่สุดของแต่ละภาค2ตัว ผมซึ่ง ความคิดเห็นของผมก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผม นะผมก็คือแบบผมเป็นคนที่ดูอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยทุกภาค นะครับผมตั้งแต่ภาคของเอนโดจนมาถึงภาคเทนมะแล้วก็เพิ่งจะดูภาคของอาสโตะจบไป นะครับผมลองเปิดใจดูอ่ะ มันก็สนุกดีนะผมสำหรับภาคอาร์เรสและโอไลออนก่อนที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยผมก็ได้ทำการวิเคราะห์มาแล้วนะผมว่า ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมันจริงไหมนะครับผมว่าความสามารถของเขาเนี่ย คือแบบอันไหนสูงกว่าอันไหนต่ำกว่าผม วิเคราะห์มาแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นการวิเคราะห์โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะผมถ้าใคร แบบไม่ตรงใจใครก็ผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมบางคนอาจจะคิดว่าคนนี้เก่งกว่าคนนี้ก็ แล้วแต่ทุกคนจะคิดกันนะครับผมก็แย้งได้นะผมแต่ว่าอย่าพิมพ์คำหยาบในเมนต์แล้วกันนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ไปละบ๊ายบายจุ๊บๆมาก
อืมผมเป็นดาราครับเป็นศิลปินครับ